คลิปนี้ฟางจะพาไปทางลับวิทยาลัยนะคะทุกคนก็คือฟางจะพาไปเก็บดินแดนคาถานะคะทุกคนเขาบอกว่าอยู่ใต้ดินของวิทยาลัยอ่าฟางจะวาร์ปมาที่กระท่อมกุ้งต้มก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพาเดินไปนะคะทุกคนโอเคตรงนี้จะเป็นกระท่อมกุ้งต้มอ่าอ่าคนขายกุ้งหายไปแล้วจ้าเราต้องมานะจุดเตะประมาณนี้นะคะทุกคนจะอยู่รอบๆเขตวิทยาลัยเรยาประมาณนี้เรียกม้ามาก่อนกบกบอ่าไปกันอ่าตอนนี้เราน่าจะใกล้เขตวิหารแล้วนะคะทุกคนอืมไปยังยังไม่ถึงนะจ๊ะมันจะอยู่รอบๆอ่าน่าจะเป็นจุดนี้แหละอ่ะทำดักไอ้ตัวนี้ไปก่อนโอเคน่าจะเป็นจุดนี้แหละค่ะทุกคนที่ฟางบอกว่าจะไปดินแดนคาถาแต่ทุกคนต้องมีกุญแจดาบหินหนึ่งอันนะคะทุกคนถึงจะเข้าไปได้นะฟางซื้อกุญแจดาบหินมาเยอะอยู่นะคะทุกคนไม่รู้ฟางใช้ไปกี่อันแล้วเดี๋ยวติดตั้งตะเกียงก่อนมันมืดอะโอเคถ้ำผนึกผลึกแก้วในวิทยาลัยอ่าอันนี้จะมีจุดพักผ่อนเราเช็คอิน checkpoint จุดนี้ก่อนเลยโอเคในนี้แหละค่ะทุกคนที่จะมีดินแดนคาถาที่ฟังว่าเออโอเคไปกันอ่าหนูไปฟังใช้แค่หินจลัดใหญ่ก็น่าจะมองเต้นกันไปแล้วแหละมันจะกินคาถาน้อยกว่าดาวห่างนะคะทุกคนดาวห่างนี่กินแบบกินอ้วกอะกินหวบอะเออไปเราเดินเข้าไปในถ้ำก่อนนะคะทุกคนโอ้โหมีหมกมีหมอกด้วยอ่าศัตรูไปไปอีกทีหนึ่งโอเคตายแล้วอ่าไปไปไปตาย อ่าน่าจะมีสามคน เติมคาถาแป๊บ โอเคเหลืออีกสอง โอเค เหลืออีกหนึ่ง ไป ไป โอเคตายแล้ว อ่า หนึ่งโตหนึ่งโต โอ้ยโดนลาดกระถาไปเอ้ยโดน ไป น่าจะตายแล้วแหละเอ๊ะ เก็บเก็บ หิ่งห้อยสีเงิน อ่า เราน่าจะต้องไปทางนี้นะคะโอ้โหเดินเหยียบอาจารย์ตัวเองด้วย ไป เอ๊ะ อ่า มันเหมือนอยู่ในเนี้ยกุญแจดาบหินอ่ะ เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนอ่ะดินแดนคาถา เปิดได้ อ่า ซัดไปก่อนเลยซัดไป อ่าแล้วก็ตรงกลาง เราใช้เวทหนักคือดาวหางไปเลย เติมเวท โอเค ระวังมันสัตว์กระถามา อ้ายโดนหลายทีเลยอ่ะ เดี๋ยวเติมเลือดก่อน โอเคพร้อมแล้วไป ไปไป โอเค ตายแล้วจ้า ไปกัน มองก่อนอ่า เข้าไปคือน่าจะต้องสู้บอสนะคะทุกคน แต่เรา สำรวจก่อนละกันเผื่อมันจะมีแบบเก็บของเก็บของได้นะ อ่ะ หีบ อ้ายนั่นไง แอบลอยอยู่ข้างบน อ้ายใช้คาถาผิด เคหินจลัดใหญ่ เค ระวังไป เออไป เคตายแล้ว อ่ะ มีหีบ เปิดหีบก่อนเลย เค อันนี้โค้งแห่งรูนอ่า สงสัยว่า ฟางต้องไปฆ่าบอสข้างในแน่เลยอ่ะฟางถึงจะได้ดินแดนคาถาหรือเปล่าวะ เออ โอเค เติมเวท อืมเข้าไปเรียกซัมมอนและสู้แบบจุกๆจบๆอ่า ไป เราเรียกซัมมอนเราออกมา อ่ะ เดี๋ยวเติมคาถาด้วยอ้ายหอกมาอ่า หินศิลาไปแล้วหนึ่ง อ่ะเติมจอกเวท ไป โอเค เราซัดไป โอเคไป ไป โอเค เวทศิลาไปเลยจ้าจบจบจบตายแล้วหนึ่ง ไป ไป อ่ะสมอยเราก็จะไปหาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเคเติมเวท ไป อ่ารอบนี้เราจะใช้คาถาของอาโซ ไป ไป โอเค เราได้ปลดปล่อยผนึกแก้วมานะคะทุกคน มันเขียนว่าปลดปล่อยผนึกแก้วอ่า อ้าว เรา ตามหาไม่ใช่หรออันนี้เป็นลิฟต์ปะเนี่ยอ่า ใช่ เราขึ้นไปก่อนเรายังไม่ได้ดินแดนคาถาเลยนะคะทุกคน มันได้แต่ปลดปล่อยผนึกแก้ว ไป ขึ้นไปก่อนเลย อืม โอ้ยสูงจังอ่ะถึงแล้ว โอเค อันนี้เป็นคันโยกนะคะวิทยาลัยเรยารูคาเลียอ่ะเดินขึ้นไปก่อนอ่ะมีบันไดลิงให้เราปีนปีนไปจ้ะ เหมือนเป็นหัวขโมยเลย ไป หีบอยู่ข้างหน้าเรา เปิดกันเลย แท้แท้ แทนแทน อ่ะได้ดินแดนคาถามาแล้วนะคะทุกคนคาถาเออไม่คาถาคาถา ฟางจะลองใช้ดินแดนคาถาให้ คาถาให้ดูนะคะทุกคน โอเค ไป เราจะร่ายเวทในนี้นะคะทุกคนเนี่ยมันยิงทีแปดร้อยกว่าเลยอะถ้าไม่ใช้เวทเนี้ยมันจะยิงได้ประมาณเจ็ดร้อยนิดๆนะคะทุกคนอืม มันก็เหมือนแบบวงล้อมคาถาของเราเหมือนเพิ่มเวทให้แรงขึ้นยิงแรงขึ้นประมาณนี้นะ อ่า